สนับสนุนโดย เอ ที เอ็ม ซิม ซิมใหม่จากธนาคารกสิกรไทยและ ดีแท็ค
คนไทยก็จะได้เห็นคบเพลิงโอลิมปิกนะครับ แล้วก็คงจะต้องตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าคบเพลิงโอลิมปิก ไม่เคยเป็นข่าวคราวร้อนแรงขนาดนี้ มาถึงที่นี่วันที่ สิบแปด นี้ แล้วก็จะวิ่งกันวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมครับ เอ๊ะเส้นทางเป็นยังไง
เส้นทางนะคะก็จะเริ่มต้นที่ถนนเยาวราชค่ะตรงซุ้มประตูไทยจีนนะคะผ่านสนามหลวงแล้วก็เข้าไปที่ถนนราชดำเนินแล้วไปอ้อมที่พระราชวังสวนจิตรลดาไปสิ้นสุดที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะระยะทางทั้งหมด สิบจุดหก กิโลเมตรด้วยกันจำนวนผู้วิ่ง แปดสิบ คนนะคะวิ่งกันทีละคนค่ะผลัดกันไปนะคะส่วนตัวแทนที่ได้รับการคัดเลือกนั้นเนี่ยก็มีการคัดเลือกจากหลายส่วนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเองหรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆของการจัดการแข่งขันโอลิมปิกโดยที่มีคนที่มีชื่อเสียงดังๆนะคะอย่างเช่นดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาคุณคริสเบญจกุลนักแสดงซึ่งประสบอุบัติเหตุเพราะว่าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บคุณเจเจตรินเป็นต้นคุณบรรทูลล่ำซำ
ครับ ครับ อือฮึ
หรือว่าอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกนะคะคุณมนัสบุญจำนงคุณสมรักคำสิงห์โดยที่คุณไก่ปวีนาเนี่ยจะวิ่งเป็นคนสุดท้ายนะคะเป็นคนที่แปดสิบค่ะรู้สึกยังไงคะได้ถือคบเพลิงโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สี่ปีที่แล้วเนี่ยถือมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจแน่นอนแล้วก็ภูมิใจ ความภูมิใจเพราะว่า ผมว่าการที่เราได้เป็นตัวแทนแล้วได้วิ่งคบเพลิงโอลิมปิกเนี่ย มีเงินเรารวยมีเงินเป็นกี่สิบล้านร้อยล้านพันล้านก็ซื้อไม่ได้อะ เอ่อมันมันได้มาจากความตั้งใจในชีวิตของเรามากกว่าที่เราเป็นนักกีฬา เราเราแข่งกีฬาแบบจริงๆเราเราเป็นนักกีฬาจริงๆอ่ะเลยมีความรู้สึกว่าเออตรงนี้มันได้ความรู้สึกของเรามันคือแบบโหมันภูมิใจมันมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ตื่นเต้นไหมคะได้วิ่งคบเพลิงด้วย
ก็ตื่นเต้นครับมันก็เป็นไฟคบเพลิงโอลิมปิกก็ตื่นเต้นมากครับที่จะได้วิ่งครับ
คุณมนัสได้เตรียมการไว้ไหมคะว่าถ้าเกิดมีคนประท้วงจะมาแบบ ฉกคบเพลิงไปจากเราหรือว่าพยายามจะเอาน้ำมาราดไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าในบ้านเราคงไม่น่ามีเหตุการณ์เกินเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะบ้านเราคงแยกแยะกันได้เพราะกีฬา บ้านเรา มีอะไรดีๆครับคนไทยคงไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอนนะครับผม
ก็ถ้าคุยขำๆก็เตรียมตัวคือก็คงไม่มีใครมาแย่งไอ้ทอชของฉันได้แน่นอนแบบไม่ให้แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เตรียมตัวก็คงตัวผมเองก็คงจะตั้งใจในส่วนของเราให้ดีที่สุดก็คือในการเป็น ตัวแทนประชาสัมพันธ์ประเทศไทยประชาสัมพันธ์ในเรื่องข่าวของการแข่งขันกีฬากีฬาโอลิมปิกแล้วก็คือเตรียมตัว represent ให้ดีที่สุดในส่วนของเราเชื่อนะว่าคนไทยเราประเทศไทยเราเรารักสงบอะเราไม่เหมือนแบบ ที่เขาเกิดขึ้นในซานฟรานหรือว่าอังกฤษหรืออะไรเพราะว่า ต้องยอมรับว่าต่างชาติหรือว่า คนอังกฤษหรืออเมริกันเองเขาจะรุนแรงกว่าเราบ้านเราคือคนไทยคือเออเออตามสบายแต่ถ้าเกิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นผมเชื่อแน่ว่าไม่น่าจะเป็นคนไทย
มีข่าวว่ามีคนไทยที่ได้รับเสนอชื่อให้วิ่งด้วยแต่ขอถอนตัวเพราะเรื่องนี้แหละเรื่องทิเบตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงศ์เป็นคนแรกของโลกเลยนะคะ ที่ถอนตัวออกไปไม่วิ่ง เพราะว่าต้องการจะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นทิเบต
อืม
อยากจะให้จีนเนี่ยทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เราไม่รู้ว่ากลุ่มต่อต้านเนี่ยจะมาด้วยรูปแบบไหนแต่ว่าน่าสนใจครับว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นของไทยเราจะทำอย่างไรดูภาพเนี่ยตั้งแต่ต้นมาเลยคุณวีณารัตน์ที่วิ่งทั้งปารีสลอนดอนผมนั่งสังเกตดูที่ซานฟรานซิสโกด้วยจะมีหนุ่มฉกรรจ์เนี่ยแต่งชุดสีฟ้าคล้ายๆกับชุดกีฬาวิ่ง ข้างหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบคนนะครับผมก็เช็คข่าวว่าเอ๊ะเขาเป็นใครเพราะว่าทุกจุดเนี่ยจะเห็นหน้าตาเป็นนักคนจีนด้วยนะที่วิ่งเหยาะเหยาะเหยาะ
ค่ะ ใส่ชุดวอร์มสีฟ้า
อ่าใช่ดูหน้าตาขึงขังมากเช็คไปเช็คมาโอ้เป็นหน่วยรปภของจีนส่งมาจากปักกิ่งเลยนะครับมาอยู่ประกบกับเจ้าคบเพลิงโอลิมปิกนี่แหละ
เป็นบอดี้การ์ดของคบเพลิงเลยนะคะเพราะว่าจะต้องทำทุกวิถีทางค่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาถึงตัวคนที่วิ่งคบเพลิงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย
อืม
ห้ามให้ไฟในตะเกียงของคบเพลิงดับ
อืม
คบเพลิงดับนี่ยังไม่ว่ากันแต่ไฟในตะเกียงเนี่ยซึ่งเราก็จะไม่เห็นนะคะ
ครับ
เขาก็จะไปเก็บเอาไว้อีกที่หนึ่ง
อืม
ห้ามดับถึงขั้นที่ว่าเวลานอนที่โรงแรมเนี่ยจะต้องผลัดเวรกันตื่นนะคะ
ครับ
เฝ้ายาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าไฟในตะเกียงเนี่ยห้ามดับ ในคบเพลิงดับได้ไม่เป็นไร
อืม ครับอืม
แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยหลายคนก็มีการสังเกตสังการนะคะว่าดูแล้วเนี่ยจะบึกบึนดูแล้วบางทีเนี่ยออกจะแรงไปหรือเปล่าแรงไปหรือเปล่าด้วยซ้ำเหมือนกับว่าจะออกคำสั่งให้กับนักวิ่งตลอดเวลามีนักวิ่งของอังกฤษเนี่ยออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าแรงมากเลยอ่ะ
ใช่ อืม
<laughs> สั่งเธอตลอดเวลาเลยว่าเธอจะต้องวิ่งไปไหนแล้วก็ใช้ความรุนแรงแบบใครวิ่งเข้ามาปั๊บกันออกอย่างเดียวเลย
อืม ครับ ก็มีข่าวแล้วครับว่ามีกลุ่มที่อาจจะประท้วงที่กรุงเทพนี้นะครับที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายจีนต่อทิเบตและต้องการจะแสดงจุดยืนด้วยเอ๊ะกลุ่มนี้เป็นใครครับ
เรียกว่า Free Tibet Network นะคะ ก็เป็นกลุ่มของคนไทยที่สนใจเกี่ยวกับประเด็นทิเบต เกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชน
เราตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับ แต่ว่าเท่าที่ชัดเจนเราคง ต้องมีการชุมนุม ช่วงที่มีการวิ่งคบเพลิงแน่นอน แต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้ความรุนแรงเหมือนที่เกิดขึ้นใน ลอนดอนหรือว่าใน ปารีสเราในฐานะที่ทำงานทางด้านสิทธิมนุษยชนเราก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นจากรัฐบาลหรือว่าจากประชาชน นะครับแต่ว่าที่เราต้องการรวมตัวเนี่ยคือเราต้องการแสดงให้ประชาคมโลกแล้วก็รัฐบาลจีนเห็นว่า ประชาชนทั่วโลกเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในทิเบต ในส่วนมุมมองของทิเบตเนี่ยคือผมก็คุยกับเพื่อนเป็นคนทิเบต แต่ว่าทำงาน ในกรุงดารัมสลาในอินเดียเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็น เป็นจุดสุดท้ายของเขาแล้ว คือไม่มีครั้งไหนแล้วที่ประชาชนทั่วโลกเนี่ยจะมาให้ความสนใจกับทิเบต ถ้าเกิดว่าประชาชนไม่ออกมาเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้องสิทธิของเราตอนนี้
เราหรือว่าคนไทยที่คิดว่าจะรวมกลุ่มกันหรือว่ามีการสนับสนุนจากฝ่ายอื่นที่จะให้ทำการประท้วงในการที่วิ่งคบเพลิงหรือว่างานพิธีการต่างๆในบ้านเราที่จะให้ต่างประเทศ ซี เอ็น เอ็น เอ่อ เอ็น บี ซี หรือทุกอย่างที่ที่มาเห็นกันอะไรแบบนี้ คือผมว่า อย่าทำดีกว่า มันมันยิ่งทำให้ภาพพจน์เรายิ่งไม่ดีอ่ะเหมือนประเทศไทยโอ้จะประท้วงก็ได้จะไอ้นั่นก็ง่ายปฏิวัติก็ง่ายทำภาพพจน์ให้มันดีๆว่า ขณะที่ประเทศอื่นก็ประท้วงดับไฟโอลิมปิกกันประเทศไทยเราอาจจะเสนอข่าวไปในในแง่ดีๆว่าเฮ้ยสงบสุขไงโอเคแล้วไม่ไม่เห็นเขาอะไรกันเลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือนักกีฬาผมในฐานะนักกีฬาซ้อมกันมาสามปีครึ่งอ่ะ <laughs> เขาซ้อมกันมาแล้วเขาตั้งใจเขาก็อยากจะมีความภูมิใจ อย่างนักกีฬายกตัวอย่างอย่างนักกีฬาโอลิมปิกอย่างสมัยก่อนอย่างเป็นคุณปวีณาทองสุขเงี้ยนักยกน้ำหนักเงี้ยแกยกมาทั้งสามปีเตรียมการเพื่อวันนี้วันเดียวแกก็คงอยากจะไปชนะโอลิมปิก ได้เหรียญทองกลับมาและเป็นงานที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดเป็นงานที่ไม่มี ตำหนิ
อย่าประท้วงเลยครับ อันนี้มันเป็นกีฬาโอลิมปิก เป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นกีฬาที่ ทำให้นักกีฬาทุกประเทศมาเจอกัน แล้วเชื่อมความสัมพันธไมตรีกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันก็อยากให้รักกันมากกว่า อย่าประท้วง อย่าเอาเรื่องการเมืองมาปนกับเรื่องกีฬากันครับ
แต่ว่าเจ้าคบเพลิงโอลิมปิกมีประวัติที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง จะกลับมาจะเล่าให้ฟังครับว่ามีที่มาที่ไปและเจ้าคบเพลิงเนี่ยทุกวันนี้เป็นข่าวยิ่งกว่านักกีฬาแล้วนะ เพราะว่า ดับไม่ได้แล้วใครต่อใครต้องการไปสกัดกั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคบเพลิงโอลิมปิกนี่คืออะไรกันแน่กลับมาจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังครับ